ครูน้ำฝนสังเกตเห็นเด็กๆ คุยกันเสียงดังมากเลย เราจะมานั่งสมาธิเตรียมทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันก่อนนะคะอ่ะลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำพาดผ่านอันบางเบาสมาธิ สมาธิแล้วหลับตาลงไปค่ะ ครูน้ำฝนจะนับ1ถึง10นะคะ พอถึง10แล้วให้เด็กๆลืมตานะ ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้ลืมตานะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลืมตาได้ค่ะ ลืมตาได้แต่ว่าอมมะนาวอยู่ อมมะนาวอยู่นะคะ เอามือไว้ที่ตักนั่งตัวตรงอ่ะทีนี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบนกระดานคะ เห็นภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ใครบอกได้ ภาพอะไรคะ นกเพนกวิน นกเพนกวิน ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ ภาพเด็ก เหมือนเด็กผู้ชายหรือบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นลิงหรือเปล่า เขาทำอะไรอยู่คะเตะลูกบอลอยู่แล้วก็ภาพสุดท้ายคือภาพอะไรคะ ภาพกระต่าย กระต่ายกำลังทำอะไรอยู่คะ กระต่ายกำลังทำอะไรอยู่คะ ถือกล้องส่องทางไกลใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาพูดตามคุณครูน้ำฝน กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างสรรค์ ผ่านโปรแกรม Quiver Quiver โปรแกรม Quiver นะคะคุณครูน้ำฝนนำมาให้เด็กๆเรียนในวันนี้ จะเป็นปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง คุณครูอยู่ทางไหน หันหน้าไปทางนั้นแหละ คุณครูน้ำฝนอยู่ทางไหนคะเด็กๆหันหน้ามา โปรแกรม Quiver นะคะเขาเป็นโปรแกรมสร้างภาพสามมิติ ไหนใครรู้ว่าสามมิติคืออะไรยกมือสามมิติคืออะไรคะ คือเขาทำอะไรได้
แล้วมันจะขยับได้
ขยับได้แล้วก็เขาก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหมคะ ทีนี้ความพิเศษของเขาคือ เขาสามารถเคลื่อนไหวได้ ถ้าเห็นเป็นกระดาษเฉยๆแบบนี้เขา เคลื่อนไหวได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เป็นกระดาษเฉยๆเคลื่อนไหวได้ไหม ไม่ได้เลย แต่ว่าเราอยากให้เขาทำอะไร เคลื่อนไหวได้ อย่างแพนกวินเนี่ยเขาอยู่ที่เขามีหิมะเขาก็จะวิ่งเล่นได้ อย่างฟุตบอลเขาเตะบอลอยู่เขาสามารถเตะฟุตบอลเข้าตาข่ายฟุตบอลได้ อยากเห็นไหมคะ ค่ะไปเลยค่ะ ทีนี้กระต่ายเขามีแครอทในมือเขามีกล้องถ่ายรูปเขาก็สามารถเคลื่อนไหวได้ คุณครูน้ำฝนมี ตัวอย่างให้เลือกนะคะ ให้เด็กเลือกทั้งหมด 3 ตัวอย่างหนึ่งแพนกวินเขาใช้สี น้ำ เขาใช้สีน้ำในการระบายนะคะ สีน้ำของเรามีข้อดีแล้วก็ข้อแตกต่าง กันนะคะ ข้อดีของเขาก็คือ ระบายง่าย เสร็จเร็ว งานเสร็จเร็วนะคะ แต่ว่าข้อแตกต่าง ข้อเสียของเขา นะคะ ก็คือเขาจะเป็นอะไรคะ ที่เด็กๆไม่ชอบก็คือเขาจะเป็นอะไรเขาจะเลอะอะไร เลอะมือเปื้อนเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ทีนี้สีไม้ต่อไปภาพตรงกลางคือสีไม้ สีไม้ที่เด็กๆชอบใช้ ข้อดีของเขาก็คือสีทำไมคะ สวยไหมคะ สีสวยสีเงามาก แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ สีไม้มันสีแท่งเล็กไหมคะ เล็กไหมคะเด็กๆ แท่งเล็กมากแล้วทำให้เด็กๆระบายสีได้ช้า แล้วก็เสร็จช้าปวดมือไหมคะ เมื่อยมือไหมคะ เมื่อยมือเพราะว่าเขาแท่งเล็ก ทีนี้สีเทียน สีเทียนข้อดีของเขาก็คือแท่งใหญ่ ไหนใครเคยใช้สีเทียนยกมือ แท่งใหญ่ระบายง่ายไหมคะ ระบายง่ายเสร็จง่าย สีสวยไหมคะ สวย ข้อเสียเขาเหมือนสีน้ำเลยก็คืออะไรคะ เลอะไหมคะ เลอะมือเด็กๆไม่ค่อยชอบใช้ แต่ไหนใครชอบสีน้ำใครจะใช้สีน้ำในการระบายยกมือ ต่อไปใครจะใช้สีไม้ในการระบายยกมือ สุดท้ายใครจะใช้สีเทียนในการระบายยกมือ อ๋อ สรุปว่า เด็กๆโหวตแล้วเป็นสีเทียนในการระบายปรบมือให้ตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู การระบายภาพจากโปรแกรม Quiver ด้วยสีเทียนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
โปรแกรม Quiver เป็นโปรแกรมการระบายสีในกิจกรรมสร้างสรรค์ โปรแกรม Quiver ทำให้การเรียนรู้สนุกด้วยการผสมผสานการลงสีเข้าจริงกับเทคโนโลยีความจริง เพื่อสร้างประสบการณ์ที่น่าดึงดูด ให้ความรู้และมหัศจรรย์ โปรแกรม Quiver เป็นเรื่องสนุกที่จะเรียนรู้โดยการปล่อย ให้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของเด็กๆค่ะ จากการทดลองใช้กระดาษ ในการทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เปรียบเทียบระหว่างกระดาษที่ระบายสี ธรรมดา แล้วก็กระดาษที่เป็นระบายสีของโปรแกรม Quiver ผลปรากฏว่า ผู้เรียนให้ความสนใจในการระบายสีกระดาษที่ผ่าน โปรแกรม Quiver มากกว่า และผู้เรียนก็ตั้งใจที่จะระบายสีให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้ผลงานตัวเองผ่านออกมาดี แล้วก็ผลงานผ่านแอปออกมาดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ในการจัดกิจกรรม สร้างสรรค์ผ่านแอปพลิเคชัน Quiver ในครั้งนี้ ผลปรากฏว่าผู้เรียนให้ความสนใจในการทำกิจกรรม มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขในการทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ มากยิ่งขึ้นค่ะ ในการต่อยอดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เราสามารถต่อยอดในการเล่าเรื่องราวนะคะ เล่าเรื่องสั้น หรือว่าบรรยายภาพนะคะ ผ่านภาพที่ผู้เรียนทำการระบายนะคะ ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ได้ สามารถอธิบายต่อยอดเรื่องราว เป็นนิทานเรื่องสั้น หรือว่าเล่าเรื่องจากภาพได้ค่ะ